โอ้ เตะบอลไม่ถูกบอลลูกเล็กไปหน่อย จับบอลก่อนทีว่างๆ ไปนู่น ตะพอนนู่น ไม่เข้านะครับ ขึ้นบอลมาบอลยังขึ้นหน้าไม่ได้ จับบอลลั่นนะครับสวยงามไป ออกข้าง คุณตะแนบ ลูกออกข้างนะครับ ขาอ่อนไปนะครับเตะออก
ใช้กำลังแขนเยอะ
สวย 1-0
โตไงตามไปเกมแล้วเนี่ย
1-0นะครับสกอร์มา เรียบร้อยครับ1 เท่า อีกลูกเดียวนะครับ2 ลูกออก ประตูฝั่งโน้นระวัง ฮะ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ มาไป ไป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  ครับ <laughs> เรียบร้อยนู่นไอ้กองหน้าเรายิงเอาชูมือหน่อยเร็ว <laughs> กองหน้านะครับ
ช่วยผมหน่อย
เด็กลง ประตูเป็นไงเจอลุงแนบยิง